แพนเค้กเขมนิจเล่านิสัยที่ไม่มีใครรู้ของสามีสารวัตรหมี งานนี้พีคสุดๆ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นมากสำหรับนางเอกสาวแพนเค้กเขมนิจและสามีสารวัตรหมี หรือที่เรียกกันติดปากว่าพี่หมี ซึ่งทั้งคู่ก็จับมือฝ่าฟันอุปสรรค จนเดินทางเข้าสู่ปีที่ สิบสอง แล้ว แต่ความหวานที่ทั้งสองคนมีให้กันไม่เคยลดลงเลย ซึ่งล่าสุดทางด้านสาวแพนเค้กและสารวัตรหมี ก็ได้ควงกันมาเล่าย้อนความรักและชีวิตหลังแต่งงาน ในรายการ Now You See Me ของซีศิวัฒน์และเอมี่กลิ่นประทุมนั่นเอง ซึ่งบางช่วงบางตอนของรายการแพนเค้กก็ได้เล่าถึงนิสัยของพี่หมีในวันที่สามีอารมณ์เสีย ซึ่งแพนเค้กได้เปิดใจเล่าว่าก่อนแต่งงานกับหลังแต่งไม่เหมือนกัน เพราะเราเห็นเขาก็เป็นแบบนี้ตลอด จุกจิกเรื่องอารมณ์ความหงุดหงิด เรื่องโมโหหิว เรื่องเสื้อผ้า เรื่องของเวลาเขาโมโหหิว อะไรก็เป็นเรื่องได้ เรื่องกินเรื่องใหญ่ สมมติเรื่องรองเท้า เรามีรองเท้ากันเยอะมาก จะกองเต็มหน้าบ้านเลย ถ้าอารมณ์ดีจะสามารถเดินผ่านได้ไม่เป็นไร แต่พอวันไหนอารมณ์ไม่ดีก็จะสะดุดรองเท้าของเราและพูดว่าเธอทำไมรองเท้าต้องอยู่ที่หน้าบ้านแบบนี้ แล้วเมื่อไหร่มันจะต้องเก็บ ซึ่งมันก็อยู่เหมือนเดิมแหละ แต่วันนี้รู้สึกขวางตาไง ต้องเอาซะหน่อย รองเท้าทำไมไม่เก็บสักที วางตรงนี้ไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยเลยอะไรอย่างนี้ แพนเค้กยังได้เมาส์ต่อว่า คือทุกเรื่องจะเป็นเรื่องได้หมด ตะกร้าผ้าในห้องซักผ้าที่อยู่เหมือนเดิมทุกวัน แต่วันนี้พอจะลงไปซักผ้าเอง แพนต้องบอกว่าทุกคน พี่หมีกำลังจะลงไปซักผ้าเก็บของให้หมด อะไรที่อยู่ที่ขวางทางเอาออกให้หมด อย่าให้เขาเตะ นอกจากนั้นทางด้านซีศิวัฒน์ก็ได้ถามสารวัตรหมีว่า ปกติเวลามีเรื่องไม่เข้าใจจะคุยกันยังไง ด้านสารวัตรหมีเผยว่า เขาก็จะมีอะไรพูด เราก็จะพยายามอธิบายเออเราไม่ชอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ เขาฟังเสร็จตูมาทีเดียว เราจบเลย เอายังไงแพนไม่ไหวแล้วนะ ซีถึงกับลั่นแพนเค้กมี feel นี้ด้วยหรอ